พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิมที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้เจ้า Toyota Mighty X Cab รถปี 1995 มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผม คันนี้เราขายอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับผม ขายตามสภาพรถมือสอง คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับผม คันนี้ทะเบียนขาดเกินนะครับ ต้องจดใหม่ แต่ราคานี้ เราจดให้ด้วยนะครับ จดใหม่พร้อมโอน เป็นชื่อลูกค้าต่อภาษีพรบให้ใหม่ ครบหมดทุกอย่างนะครับผม จบที่เราเบาที่สุดราคา 49,000 บาท พร้อมโอน จดใหม่ให้ทุกอย่างเลยลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำการโอนเองนะครับ เราทำให้หมดทุกอย่างนะครับผม ราคา 49,000 บาท สภาพรถจะเป็นอย่างไร จะคุ้มกับเงินที่จะจ่ายไหม เดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันนะครับผม นี่ครับผม สีสันโดยรวมก็ยังดูดีอยู่นะครับผม รถได้หน้าตาเดิมหลังเดิมนะครับผม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับ ราคา 49,000 เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับผม เครื่อง 2,500 น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ไอไม่มี ขับดีดี Toyota Mighty X ตัวนี้เป็นปี 95 นะครับผม เป็นตัวโป่งหลังแล้วนะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบกระจกใหญ่นะครับผม ราคา 49,000 บาททำให้เรียบร้อยเลย คัดซีสวยนะ นี่คัดซี ไม่มีผุไม่มีดามนะครับ คัดซีสวยๆ มีสนิมบ้างนะครับผมยางหน้าหลังก็พอใช้ได้นะครับผม รถเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม ขับใช้งานตามหมู่บ้านก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กหรือจะขับทางไกลก็ได้นะครับผมไฟทงไฟท้ายสวยนะครับเนี่ยมือเปิดฝาท้ายเป็นแบบเปิดอันเดียวนะครับผม ฝาท้ายมีผุๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะ ไม่น่าเกลียดนะครับผมฝาท้าย มีแม็กไลเนอร์ครบนะครับผมฝาท้ายปิดเปิดได้ปกตินะครับผม แม็กไลเนอร์สวยงามนะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะจ๊ะ รถคันนี้ไม่เคยใส่คอกนะครับผมไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ เนี่ย ไม่มีรอยเจาะน็อตนะ ฝาท้ายตรงนี้ก็จะมี รอยผุบ้างนะครับผม แต่ปิดเปิดได้สนิทนะครับผมไม่มีปัญหานะ ท้ายเดิมนะจ๊ะ นี่เดิมๆให้ดูกัน ไฟท้ายสวยงามไม่มีแตกนะจ๊ะไม่มีแตกไม่มีร้าว ปิดฝาท้ายโชว์หน่อย นี่ สนิทนะจ๊ะ ไปดูกันต่อ นี่ครับก็จะมีขีดข่วนบ้างนะครับ รถน่าจะเคยทำสีมาแล้วนะครับผม รถคันนี้เคยทำสีมาแล้วนะจ๊ะแจ้งก่อน นี่คัสซีฝั่งนี้ก็สวยนะครับ หลังคาก็สวยนะครับ ให้ดู ดูภายในกันหน่อย ปึ๊บ นี่ดูตะคงตะเข็บเดิมนะครับผมเนี่ย รถได้เดิมนะ นี่ตรงนี้ เดิมๆเลยโรงงาน บอดี้ตัวถังไม่มีผุนะครับผม แต่รายละเอียด ยิบย่อยก็ต้องไปเก็บเอาเองนะครับเนี่ยเบาะขาดนะครับผม คันนี้คอมแอร์มีนะครับแต่ไม่เย็นนะครับแอร์ธรรมชาตินะ เกะน่าจะล็อกไม่อยู่นะครับท่านผู้ชมอ๋ออยู่ เกะล็อกอยู่นะต้องนี่ ประมาณนี้นะครับผม คอนโซลสวยนะครับ คอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักเลย เกียร์เข้าดีเข้านิ่มนะครับไม่มีหลุดไม่มีหอนนะ พวกวิทยุต่างๆนี่ต้องไปเช็คเอานะครับเรายังไม่ได้เปิด test ให้นะครับเบรกมือใช้งานได้ปกตินะจ๊ะช่องแอร์สวยนะ คันนี้เพิ่งได้มานะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาด ให้นะครับผม นี่ ที่เก็บของตรงกลางยังอยู่ครบก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับคันนี้ ถือว่าสมบูรณ์นะนี่เบาะคนขับมีขาดนะครับ ฮะ เบาะแคปสวยนะครับ กระจกหลังไม่มีแตกนะจ๊ะ เบาะแคปสวยนะ นี่ ภายในโดยรวมก็ยังถือว่าดูดีนะครับผม อ่ะ แผงประตูเป็นยังไงแผงประตูก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ มือเปิดก็มี ยังเปิดได้นะกระจกหมุนขึ้นลงได้นะครับผม แผงประตูก็ถือว่ายังสวยและดูดีอยู่นะครับประตูเดิมๆนะครับผมประตูเดิมๆนี่ปิดสนิทแน่นดีนะครับแต่จะเปิดยากนิดนึง นี่ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีแตกนิดนึงนะครับ นิดนิดหน่อยหน่อย ตัวรถก็มี บางๆหนาๆนะครับเพราะรถเคยทำสีมาแล้วนะครับผม นะแจ้งก่อน กระจกไม่มีแตกร้าวนะกระจกเดิม2ชั้นไม่มีแตกร้าวนะครับผม ภาษีขาด64นะครับต้องจดใหม่ แต่เราทำให้นะครับผม ตามที่เราบอกหน้าคลิปนะครับราคา 49,000 บาท พร้อมจดใหม่ให้เรียบร้อยเลย ดู ไฟเลี้ยวมุม ไฟนงไฟหน้าสวยนะไม่มีแตกนะครับ กระจังหน้าก็ตรงรุ่นนะครับนี่ ข้างนี้ก็ไม่แตกนะ ไปกันเร็วๆเลยคานหน้า มีตัวเลขนะครับผมเดิมๆโอ้ตัวเลขคมเลย คมกิ๊บ ห้องเครื่องก็ เดิมๆนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้นะครับเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้นะครับผม นี่เพจเดิมโรงงาน สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ นี่น้ำมันเครื่องผลิตภัณฑ์ของโตโยต้าเดิมๆยังอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์เดิมอยู่ครบ แต่แผ่นกันความร้อนไม่อยู่แล้วนะจ๊ะ นี่ รถได้เดิมทุกอย่างนะครับซอกเซิร์กเดิมหมดเลยนะ ซุ้มล้อต่างๆเดิมนะ เครื่องก็ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้อีกรอบนะครับผม อันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ รถเพิ่งเข้ามา นี่คอมแอร์ยังอยู่นะแต่ไม่ได้ใส่สายพานนะเจ้าของเดิมไม่ได้ใส่นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะ เสียงเพราะๆของไมตี้เลย ระบบไฟไดชาร์จต่างๆสมบูรณ์นะครับระบบไฟไดชาร์จต่างๆสมบูรณ์นะครับผม ระบบน้ำวนดีปกตินะครับน้ำนิ่งๆนะครับผม น้ำนิ่งๆนะจ๊ะ น้ำไม่ดันนะครับ ขับทางไกลได้ปกตินะครับผม ขอนแก่นเชียงใหม่สบายสบายขอนแก่น เชียงรายสบายสบายขอนแก่น ภูเก็ตสบายสบาย นี่ ดูนะครับ ไม่มีไอนะ ไม่มีไอนะครับ ไอ้ท่อยางตรงนี้มีแตกนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะท่อนี้นะครับ โอเค เสียงเครื่องเพราะๆนะครับ สายพานคอมแอร์ไม่ได้ใส่นะครับผมต้องไปใส่เอานะครับ แจ้งก่อนนะ ราคา 49,000 บาทนี่เราโอนให้ด้วยนะครับผมต่อภาษีพรบให้ใหม่ครบนะครับ ปิดฝากระโปรงเลย เสียงเครื่องเพราะๆนะครับผม นี่ระบบไฟ นงไฟหน้าไฟเลี้ยวติดนะครับนี่ นี่นะครับข้างนี้ไม่ติดเดี๋ยวเช็คให้นะครับผมนี่ ไฟลงไฟเลี้ยวติดนะเสียงเครื่องเพราะๆนะครับ ช่วงลงช่วงล่างก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ไม่หลวมนะครับ ช่วงล่างยังถือว่าดีอยู่นะครับผม เดี๋ยวดูภายในฝั่งนี้อีกนิดนึง แผงประตูฝั่งคนขับนะครับข้างขวานะครับ นี่ แผงประตูก็ยังดูสวยอยู่นะ กระจกก็หมุนลงได้ปกตินะครับ มือเปิดไม่หักนะ นี่ มือจับปิดประตูยังดีอยู่นะครับผม โครงสร้างก็นี่ครับเดิมๆเลย เดิมๆสวยๆนี่ตะเข็บโรงงานเดิมอยู่ครบนะครับนี่ สวยๆนะครับผมนี่ เม็ดอาร์คสวยนะครับ สติกเกอร์ ลมยางยังอยู่ครบนะครับ นี่เบาะมีขาด ไอ สายเบลนี่ยังทำงานได้ปกตินะครับ พวงมาลัย3ก้านเดิมๆโรงงานนะครับผม พวงมาลัยตรงรุ่นนะเนี่ยพวงมาลัย ถ้าเป็นปี 95 จะเป็นพวงมาลัยแบบนี้แล้วนะครับ นี่นะครับพวงมาลัย เรือนไมล์ต่างๆ ก็ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ครบนะครับผม นะ ไม่มีแตกนะครับ ช่องแอร์สวยนะครับผม นี่คอนโซลฝั่งนี้สวยงามนะจ๊ะ อ่ะปิดประตูเลย รายละเอียด ก็ประมาณนี้นะครับที่ให้ได้รับชมกันนะครับผม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมโทรมาได้ตามเบอร์โทรที่หน้าจอ ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาขอไลน์เพิ่มเติมดูรูปเพิ่มเติมก็ โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ พิมพ์ใน Google พ่อบุตรรถบ้านเจอแน่นอนครับผม และเรายังรับแลกเปลี่ยนเทิร์นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ มือสองที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกชนิดด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม เพจของพ่อบุตรรถบ้าน ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลย พ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ